สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นบรรยากาศตอนช่วงเช้าแบบนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับภาพรวมบรรยากาศของตลาดหลักทรัพย์วันนี้นะครับหลังจากที่เห็นเมื่อวานนะครับบรรยากาศของเซ็ตสามารถทยอยกลับขึ้นไปอยู่ในแดนบวกได้แล้วก็พยายามจะขึ้นไปทดสอบที่แนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ วันนี้พาคุณผู้ชมดูในช่วงเช้ากันบ้างนะครับหลังจากที่เปิดตลาดไปแล้วบรรยากาศ SET Index ในบ้านเราเป็นยังไงบ้างนะครับล่าสุดเองนะครับ SET Index ตอนนี้ยังคงปรับลดลงอยู่นะครับล่าสุดตอนเช้าปรับลดลงมา สี่จุดสี่หก จุดนะครับตอนนี้ยืนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหก จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้ในช่วงเช้ายังค่อนข้างเบาบางนะครับมีเพียงแค่ สองพัน กว่าล้านบาทเท่านั้นส่วนห้าอันดับทรัพย์การซื้อขายสูงสุดวันนี้นะครับ แอล แอล เอช Bank นะครับยังคงขึ้นมาอันดับหนึ่งนะครับวันนี้มีแต่ว่ามีปรับลดลงไปประมาณหนึ่งสตางค์ครับล่าสุดยืนหนึ่งบาทแปดสิบสี่สตางค์ครับส่วน บี บี แอล นะครับปรับบวกขึ้นมาหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ครับยืนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ครับ เอ เจ ดี นะครับอีกหนึ่งตัวพระเอกตัวจริงปรับขึ้นมาสิบสตางค์ครับสามบาทสิบสองสตางค์ส่วน Advance ยังคงปรับลดลงไปหนึ่งบาทยืนสองร้อยสี่สิบสองบาทปตท.ยังคงปรับลดลงไปหนึ่งบาทยืนสามร้อยห้าบาทเช่นเดียวกันครับ พาไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะฮะที่เมื่อคืนผ่านพ้นมาโดยเฉพาะตลาดของทางด้านสหรัฐอเมริกาเองนะครับอย่างทางด้านดาวโจนส์นะฮะล่าสุดเองนะครับดาวโจนส์ยังคงสามารถปรับบวกขึ้นมาได้นะครับยืนขึ้นมา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จุดปรับบวกมา แปดสิบเจ็ด จุดครับ NASDAQ ลดลงไป หนึ่ง จุดส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับบวก หก จุดครับฟากยุโรปยังคงปรับขึ้นกันทั่วหน้านะครับฟุตซี่ลอนดอนหนึ่งร้อย ปรับบวกเพิ่มขึ้น สิบสี่ จุดครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ปรับบวก สิบหก จุดและ ดัค เยอรมนีปรับบวก สี่สิบสี่ จุดครับไปดูตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับสำหรับการเปิดตลาดเช้านี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ตลาดสหรัฐยังคงสามารถปรับบวกได้ภายในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสำหรับตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ดูเหมือนจะแดงกันทั่วหน้านะครับเปิดตลาดมามีเพียงตลาดเดียวอย่างไต้หวันที่ปรับบวกครับไต้หวันปรับบวกมา สามสิบสาม จุดนะครับ Straits Times สิงคโปร์ปรับลด สิบเจ็ด จุดฮั่งเส็งฮ่องกงปรับลดลงไป สองจุดหกสาม จุดครับส่วนจาการ์ตานะครับปรับลดลงไป หนึ่งจุดแปดหก จุดครับตลาดหุ้นของมาเลเซียนะครับปรับลดลงไป หนึ่งจุดหกแปด จุดและตลาดหุ้นโซลปรับลดลงมา หกจุดหกสี่ จุดครับบรรยากาศของตลาดหุ้นในภูมิภาควันนี้ดูเหมือนว่าจะมีการปรับลดลงทั้งหมดนะครับไม่เว้นแม้แต่บรรยากาศในตลาดหุ้นไทยที่มีการปรับลดลงไปเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูว่าภาพรวมหลังจากนี้นะครับปัจจัยอะไรที่ยังคงเป็นปัจจัยลบที่ส่งผลให้ตลาดยังมีการปรับลดลงอยู่แล้วตลาดในบ้านเราอย่าง SET Index จะสามารถไปได้ขนาดไหนหรือว่าจะเป็นการย่อแล้วปรับฐานหลังจากนี้หรือไม่เดี๋ยวมาพูดคุยนะครับในรายการกับเรานะครับนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับรองกรรมการผู้จัดการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับคุณกวีชูกิจเกษมครับสวัสดีครับคุณกวีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับคุณกวีครับมองแบบนี้เช้านี้ย่อลงมาอีกแล้ววันก่อนก็ย่อแล้วก็ขึ้นวันนี้ก็ย่อ
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เอายังไงดี
ครับจริงๆจริงๆผมต้องบอกนิดนึงนะครับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นมาแล้วล่ะจนไล่มาถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะเลือกที่จะเตือน
ครับ
นะครับว่าดัชนีในระดับนี้เป็นระดับดัชนีที่ไม่ได้ถูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีประเด็นข่าวบวกเข้ามาเนี่ยมันอาจจะช่วยตลาดไม่ได้มากนักในในระดับดัชนีนี้เพราะว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราเอากำไรสุทธิของนักวิเคราะห์ที่เอามาเฉลี่ยกันเนี่ยปีนี้จะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก บาทต่อหุ้น
ครับ
ซึ่งก็ยังมีแนวโน้มว่าจะถูกปรับลดลงอีกนะแต่ว่าในระดับหนึ่งร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยหกบาทต่อหุ้นเนี่ยมันทำให้ดัชนี หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาซื้อขายกันเกิน พี อี สิบสาม เท่า
อืม
นะครับซึ่งเป็นระดับ ตัว พี อี ในระดับกรอบบน
ครับ
ในภาวะปกตินะครับที่สภาพคล่องในโลกเนี่ยไม่ได้สูงมากแน่นอนครับเวลาสภาพคล่องในโลกสูงมากมันจะทำให้ พี อี เนี่ยมันอาจจะขึ้นไปสิบห้าเท่าได้
ครับ
แต่มันไม่น่าใช่ในยามนี้นะครับเนื่องจากโอเคมีสภาพคล่องเข้ามาจริงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสภาพคล่องที่เยอะ
ครับ
เหมือนกับในอดีตเพราะวันนี้เราต้องยอมรับว่าโมเมนตัมของเศรษฐกิจในเอเชีย
ครับ
เห็นตัวเลขส่งออกแล้วนะครับของจีนเองนะครับของแม้กระทั่งญี่ปุ่นที่เพิ่งขึ้นภาษีการค้าไปถึงแม้ว่ามันจะไม่เกิดวิกฤตแต่มันก็จะทำให้โมเมนตัมของเศรษฐกิจเอเชียเนี่ยดูแย่ลง
ครับ ครับ
เมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาใน emerging market รอบนี้ที่เข้ามารอบนี้ครับ
ครับ
มันเป็นเพียงการปรับ balance นะครับต้องเข้าใจว่าปรับ
อืม
balance คือที่ก่อนหน้านี้ที่ออกไปเยอะๆ
ครับ
แล้วลดสัดส่วนการลงทุนใน emerging market ลงไปเยอะ
ครับ
วันนี้แค่ปรับ balance ว่าธนาคารกลางสหรัฐออกมาบอกว่าเอ้ยเขาจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วเขาจะไม่ลด คิว อี เร็วจนเกินไปมันก็เลยทำให้มีบางคนเนี่ยที่ออกไปเยอะก็เริ่มกลับเข้ามาบ้างแต่อย่าลืมนะครับว่าเราก็ยังคงต้องเจอกับสิ่งที่ว่า
ครับ
คิว อี ยังไงก็ต้องลด
ครับ
นะอันนั้นอันนั้นเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนดอกเบี้ยไม่ขึ้นแน่ๆปีนี้ดีไม่ดีปีหน้ากว่าจะขึ้นก็ปลายปีแต่ก็ไม่ลงแล้วนะดอกเบี้ยมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแล้วมีแนวโน้มที่จะมองว่าขึ้นมากกว่าลงแน่ๆแล้วก็รวมถึงดอกเบี้ยในเอเชียด้วยซ้ำนั่นมันเป็นปัจจัยกดดันในเรื่องของสภาพคล่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเรามองกันตรงนี้มันก็เลยทำให้พอถึงดัชนีประมาณ
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าจุดเนี่ยมันก็เลยเริ่มไปได้ค่อนข้างยากอันนั้นปัจจัยต่างประเทศปัจจัยในประเทศเองเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าหลังจาก
ครับ
หก พฤษภาคมเป็นต้นไปมันจะเริ่มมีคดีที่งวดเข้ามานะครับทั้งในเรื่องของการจะดูว่านายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยจะ
ครับ
หมดนะฮะหรือว่าจะถูกจะถูกปลดออกมาหรือเปล่าตามคำสั่งของศาลเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ยังคาดการณ์ได้ยากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลคือไม่ได้กังวลเรื่องการเมืองเพราะว่าถ้าการเมืองมาเกิดขึ้นตอนที่ดัชนี
ครับ ครับ
หนึ่งพันสองร้อย เราคงไม่กลัวแต่การเมืองตอนนี้กำลังกำลังเกิดขึ้นในดัชนีตอนช่วง
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับต้องบอกนิดนึงว่า ที่ผ่านมาดัชนีขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับขึ้นมาถึง
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยเรามีประเด็นการเมืองตลอดแต่หุ้นไม่ได้ตอบสนองในเชิงลบเลย แต่ว่าถ้ามันมีปัจจัยในเชิงลบเกี่ยวกับการเมืองเข้ามาเนี่ยผมว่ามันจะเปราะบางมากๆนะครับกับดัชนีหุ้น เราก็เลยค่อนข้างระมัดระวังนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะมีการเก็งกำไรระยะสั้นกันได้ในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือช่วงต้นสัปดาห์ก็อาจจะปรับฐานลงมาแถวประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับ
แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเด้งขึ้นมาบ้าง ถ้าใครจะเล่น gap trading ก็คือในช่วงปลายสัปดาห์หรือต้นสัปดาห์หน้า
ครับ
ผลที่เราจะคาดหวังได้ก็คือในเรื่องของการประชุมนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ เรารู้ผลวันที่ หนึ่งตอนเช้า
ครับ
ปรากฏว่าเราหยุดนะครับเราก็อาจจะมาตอบสนองในวันที่สอง
ครับ
อ่าก็คือวันศุกร์นะฮะที่เรามองว่าคือธนาคารกลางสหรัฐคงไม่พูดอะไรที่จะออกมาในเชิงลบนะครับกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันก็คงสามารถที่จะบอกได้ว่าเอ้ยเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวจากช่วงหลังจากฤดูหนาวผ่านไปนะครับแล้วก็เขาก็คงจะพูดเหมือนเดิมนะครับว่า
ครับ ครับ
คิว อี ก็คงจะยังไม่ลดเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการกระตุ้นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็คงจะไม่ขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ยังให้ความมั่นใจกับนักลงทุนอยู่อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นบวกที่เข้ามาสั้นๆได้นะครับ
แสดงว่าเป็นผลน้อยมากใช่ไหมฮะไม่ไม่ไม่ได้สร้างผลกระทบ
ไม่ใช่ประเด็นนี้ไม่ได้มีผลกระทบมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ message นี้ได้ถูกส่งมา
ครับ
นานพอสมควรละตั้งแต่ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ที่แล้วละเพราะฉะนั้นถ้าจะออกมามันก็คงจะเป็นภาวะบวกระยะสั้น
ครับ
ก็ระมัดระวังแนวต้านแถว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับซึ่งถ้าไม่ผ่านเราก็ยังไม่
ครับ
follow ถ้าผ่าน ในเชิงเทคนิคเนี่ยเราก็ follow ไปได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ แต่ให้เก็งกำไรด้วยความระมัดระวังในวงเงินจำกัดเพราะถ้าเราวิเคราะห์ในเชิงปัจจัยพื้นฐานตรง
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยถือว่าราคาไม่ได้ถูก อย่างไรก็ตามถ้าดัชนีต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุด
ครับ
ก็เป็นไปได้ว่าดัชนีอาจจะลงมาซื้อแถวกันแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดนะครับก็อาจจะเป็นแนวใช่ครับอาจเป็นแนวรับที่ที่ลุ้นเด้งได้แต่ไตรมาสที่สองอย่าคาดหวังมากนักนะครับเพราะว่า
หนึ่งสามแปดศูนย์ ครับ
เราต้องยอมรับว่าเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่มีที่มีการจ่ายปันผลจริงเดือนเมษาจะเป็นเดือนที่มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี
ครับ
พอเดือนพฤษภาคมจะมีการจ่ายจริงละพอมีการจ่ายจริงปุ๊บเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศอย่าลืมในประเทศไทยมีนักลงทุนต่างประเทศอยู่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนทั้งหมดที่อยู่ในตลาดหุ้น
ครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหล่านี้เป็นนักลงทุนต่างประเทศเวลาเขาได้เงินปันผลเนี่ยถ้าเขาไม่ซื้อหุ้นในกระดานของเราซึ่งคงอาจจะไม่ซื้อนะครับเขาก็จะส่งเงินกลับเมื่อเวลาเขาส่งเงินกลับปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนมันก็อาจจะทำให้นักลงทุนชะลอการขายชะลอการซื้อหุ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมเพราะว่าค่าเงินบาทอ่อนแล้วก็เผอิญเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่
ครับ ครับ ครับ
ตัวส่งออกเป็น seasonal low ด้วยนะครับเพราะว่าการส่งออกมันจะดีในช่วงต้นปีถูกไหมครับเพราะว่าจะมีช่วงฤดูกาลอะไรของเขามีตรุษจีนแล้วก็ช่วงปลายปีที่มีปีใหม่นะครับมีคริสต์มาสแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับสงกรานต์ก็คงจะไม่ได้ช่วยเพราะเป็นเรื่องของเราเอง
ครับ ใช่ครับ ครับ ถึงอ่อนเองก็ไม่สามารถช่วยได้
ใช่ของเราเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนั่นหมายถึงว่าเราก็คงจะเห็นการส่งออกที่ชะลอตัวลงอีกในเดือนเมษายนมันก็อาจจะกระตุ้นให้ค่าเงินบาทในอ่อนค่าลงได้อีกแล้วมันก็เป็น
ครับ ครับ ครับ
seasonal จริงๆนะครับพอเดือนพฤษภาเดือนมิถุนา ทุกปีนะครับค่าเงินบาทก็มักจะอ่อน ซึ่งมันก็มีเหตุผลรองรับอยู่ ตรงนี้ผมก็เลยค่อนข้างกังวลว่านักลงทุนต่างประเทศที่ซื้อหุ้นอยู่จนทุกวันนี้ที่กำลังซื้อหุ้นอยู่แล้วแล้วเริ่มชะลอแล้วสังเกตเห็นนะฮะให้จับตาดูนิดนึงนะครับว่าถ้าเขาเริ่ม
ครับ ครับ
short future เมื่อไหร่ เราคงต้องเริ่มระมัดระวังมากขึ้น ตอนนี้เขาเริ่มมีบางส่วนเริ่มมาขายในตลาดบอลแล้วนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราคงต้องจับตามองอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการไหลเข้าไหลออกของเงินทุนต่างประเทศ
กึ่งๆเป็นคำเตือนไหมฮะ
เป็นคำเตือนในดัชนีจริงๆในเชิงพื้นฐาน พันสี่ร้อย จุดเราก็เตือนผมก็กลัวเหมือนกันนะว่าเตือนเตือนมากๆขึ้นไป
ครับ
พันห้าร้อย ไม่รู้ผมทำได้ยังไงเหมือนกันเพราะว่าแต่เราก็เตือนในฐานะที่ว่าถ้าเรามองในแง่ของปัจจัยพื้นฐานดีกว่านะครับต่อให้ขึ้นไป
ครับ
พันห้าร้อย เนี่ยนี่คือ สิบสาม เท่า
ครับ
ของกำไรสุทธิต่อหุ้นปีหน้าแล้วอะคือต่อให้ขึ้นไปนั้นจริงๆผมก็ยังเตือนว่าเสี่ยงอยู่ดีอะนะครับไม่ได้เปลี่ยนความหมายตรงในเรื่องดัชนี
ครับ ฉะนั้น ฉะนั้นถ้ามองระดับการเทรดในค่า พี อี ตอนนี้ถือว่าแพงไหมฮะ
ครับ
ถ้าเทียบกับในระดับภูมิภาคเอง
จริงๆถ้าเทียบระดับภูมิภาคเรา discount แต่หลายคนก็บอกว่าเอ้ยถ้าเรา discount ก็ดีดิเรา discount แสดงว่าเราต่ำกว่าคนอื่น
ครับ
เรา discount มาหลายปีแล้วครับ <laughs> เราเราไม่
<laughs> หลายปีแล้วนะฮะ
เราไม่เคยมาเป็นพรีเมียมอะไรกับเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าไม่ถ้าเอาเอาจริงๆอะอย่างถ้าเอา
<laughs> ครับ
case study ชัดเจนอย่างเกาหลีเนี่ย
ครับ
พี อี ต่ำกว่าเรานะ
อืม
ทั้งที่จริงประเทศเขาดูเทคโนโลยีจัดมากแต่พี
ครับ
อี เขาต่ำแล้วแล้วเขาก็ always ก็คือต่ำกว่าเราสม่ำเสมอต่ำกว่าภูมิภาคหรือต่ำกว่าเอเชียอยู่สม่ำเสมอเช่นเดียวกันไทยเราก็
ครับ อืม
discount กับตลาดเอเชียอยู่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็คงมีเหตุผลรองรับเราว่าทำไม
ครับ
เราถึงมี พี อี หรือ Price to Book Value ที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆโดยธรรมชาติเพราะว่าเรามีประเด็นเรื่องการเมืองใช่ไหมเศรษฐกิจบ้านเราของเราเองเนี่ยพึ่งพาธุรกิจต่างประเทศมากธุรกิจการส่งออกค่อนข้างเยอะมันทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของเศรษฐกิจโลก
ครับ ครับ ครับ
ความเสี่ยงอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยซื้อขายต่ำกว่า
ครับ
พี อี ของประเทศอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่า พี อี มันจะขึ้นไปได้เยอะในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับจริงๆเราเราเทรดอยู่ระหว่างประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดถึงสิบสาม เท่านะครับซึ่งถ้ามองว่า
ครับ
สิบสาม เท่าวันนี้เราถึงแล้วแต่ว่าถ้าเรามอง
ครับ
downside ที่ สิบเอ็ด เท่ามันจะดูน่ากลัวมากนะนะครับอืม
อืม ฉะนั้นถ้ามองเป็นแบบนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับคือเรามัดเราเราเรามัดระวังแล้วมันไม่ลงไง <laughs> เราระมัดระวังตั้งแต่ พันสี่ร้อย จุดขึ้นมามันก็ขึ้นไป พันสี่ร้อยยี่สิบ จุดแล้วมาวันนี้ก็ยังพยายามจะอยู่ยืนอยู่ พันสี่ร้อย จุดให้ได้ก็ยังไม่ลงก็เข้าใจได้ว่า ถึงแม้ว่าสภาพคล่องในต่างประเทศจะเข้ามาไม่ยั่งยืนในความรู้สึกของผมแต่สภาพคล่องในประเทศมันก็ไม่ด้อยนะสภาพคล่องในประเทศที่เรามีเงินออมค่อนข้างเยอะนะครับมีนักลงทุนหน้าใหม่ค่อนข้างมากแล้วก็เราก็ขายไปเยอะตอนช่วงพันสามร้อย
ครับ ครับ ครับ
กว่าๆนี่เราก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปผมเชื่อว่าหลายคนก็เริ่มทยอยขายเพราะฉะนั้นจะโฮเงินสดเยอะแล้วยิ่งจะได้เงินปันผลมาอีกนะในคนไทยด้วยกันเองก็จะยิ่งทำให้สภาพคล่องเยอะเพราะฉะนั้นจะหวังว่า ถ้าจะไม่มีปัจจัยอะไรที่แบบร้ายแรงจริงๆถ้าไม่มีร้ายแรงจริงซึ่งผมมองอย่างตรงนี้ไปเนี่ยมันยังไม่มี
ครับ
ที่จะเป็นปัจจัยร้ายแรงจริงๆเนี่ยนอกจากการเมืองซึ่งอันนั้นคาดการณ์ไม่ได้เราตัดประเด็นนั้นทิ้งไปถ้าไม่มีเรื่องการเมืองประเด็นลบต่างประเทศหนักๆเองไม่มีมันก็ไม่น่าจะทำให้ดัชนีหุ้นลงแรงๆได้เพราะฉะนั้นก็คิดว่ารอบนี้ต่อให้ไตรมาสสองจะแบบแกว่งๆๆหน่อยเนี่ยผมคิดว่า
ครับ ครับ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หรืออย่างร้ายแรงเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
ครับ
จุดเนี่ยมันน่าจะรับได้นะครับ
ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเปิดสายนักลงทุนกันสักครู่นะครับ ให้ทางคุณกวีได้วิเคราะห์ให้นักลงทุนสักนิดนึงนะฮะ
ครับ
มีสายเข้ามาแล้วคุณจอยเชิญครับ
สวัสดีครับ
คุณจอยสวัสดีครับ
สงสัยจะเขินผมอะฮะ
โอเค
<laughs> หายไปเลย
ครับ อ่ะคุณประเสริฐเชิญครับ
ครับ
คุณประเสริฐเชิญถามได้เลยนะฮะ
ครับครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับครับเชิญถามได้เลยครับ
ครับขอถามตัวนั้นครับมีอยู่สองบาทนี่ควรถือต่อหรือว่าขายออกก่อนนะครับ
ตัวไหนนะฮะ
ตัวอนันต์นะครับ
อานันต์นะครับ
ครับครับ
ถือไว้เท่าไหร่นะครับ
สองบาทนะครับ
สองบาทนะครับควรถือหรือว่าควรขายก่อนนะฮะโอเคครับฟังทางโทรทัศน์นะครับครับมองไงดีฮะตัวอนันต์
ครับ ครับครับขอบคุณครับครับ
อ่าอันนี้ต้องบอกนิดนึงผมไม่ได้ดูในเชิงของปัจจัยพื้นฐานมาเลยในเรื่องตัวอนันต์แต่เผอิญผมเพิ่งไปดู
ครับ
consensus นะครับหรือว่าค่าเฉลี่ยของนักวิเคราะห์
อืม ครับ
ในเรื่องของการปรับประมาณการขึ้นกับปรับราคาเป้าหมายขึ้นปรากฏว่าอนันต์เนี่ยสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยมีการปรับราคาพื้นฐานกับปรับ
ครับ อืม
กำไรสุทธิของบริษัทอนันต์ขึ้นนะครับซึ่งก็ปรับขึ้นมาค่อนข้างมีนัยยะเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกเล็กๆที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไม่เคยดูพื้นฐานจริงๆก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามามองในแง่ของปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ย
ครับ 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 ครับ
แนวรับประมาณ สองจุดศูนย์แปด ถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยไม่ควรจะหลุดนะครับไม่
สองจุดศูนย์แปด
ครับผมจริงๆหลุด
ถึงสองจุดหนึ่งศูนย์
จริงๆจริงๆกันประมาณนี้ฮะจริงๆหลุด สองจุดหนึ่งสี่ เราคงต้องระมัดระวังแล้วล่ะครับหรือว่าอาจจะต้องพิจารณาในการคัดลอสลงมาสักครึ่งหนึ่งนะครับ
คุณประเสริฐถือไว้สองบาทนี่ยังไงดีฮะ
ถึงไว้สองบาทเนี่ยอาจจะรอตรง สองจุดหนึ่งสี่ ก็ได้เพื่อที่จะ take profit นะครับแต่แนวต้านของเขาจะอยู่ประมาณ
สองจุดหนึ่งสี่นะฮะ ครับ
สองจุดสองหก จนถึง สองจุดสามสอง
อืม
นะครับอันนั้นเป็นแนวต้านของถ้าพิจารณาว่าถ้ามันขึ้นไปตรงนั้นจริงๆก็อาจจะพิจารณาในการขายทำกำไรแต่ว่าอันนี้ต้องบอกเรียนคุณประเสริฐนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่เคยดูปัจจัยพื้นฐานเพราะฉะนั้นเลยไม่รู้จริงๆว่าราคาพื้นฐานมันควรจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ ครับแต่ว่าแนวต้านที่ให้ไว้ สองจุดสองหก ถึง สองจุดสามสองนะอันนี้จากทางเทคนิค
ใช่ครับแต่ถ้าหลุดสองจุดหนึ่งสี่ ก็ระมัดระวังในแง่ของการอาจจะต้องพิจารณาขายสักครึ่งหนึ่งแล้วถ้าหลุด สองจุดหนึ่ง
ครับ
เองอาจจะต้องพิจารณาขายทั้งหมดเพื่อเป็นการ ล็อกกำไรไว้ก่อนนะครับ
ครับ เอาละครับอีกสายหนึ่งคุณจอยครับเป็นสายสุดท้ายนะครับคุณจอยสวัสดีครับ
ค่ะจะสอบถามหุ้นสามารถตอนนี้เข้าไปรับได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
สามารถเข้าไปรับได้ไหมครับ
ค่ะ ฟังทางโทรทัศน์นะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอาละครับผมจอย
นี่ถามว่ารับได้ ตลาดหุ้นเปิดอยู่นะครับรับได้
<laughs> คือตอนนี้ตลาดหุ้นเปิดรับได้แต่ว่าราคายังไม่ทราบนะ
ตลาดเปิดอยู่ซื้อรับได้แต่เรา ใช่ใช่ฮะ แนวต้านแถวประมาณ ยี่สิบจุดหก ไม่ผ่านมาไม่ผ่านมาในรอบที่แล้วแล้วก็ไม่ผ่านในรอบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ตราบใดที่ยังไม่ทะลุ ยี่สิบจุดหก ขึ้นไปเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้เข้าเก็งกำไรนะครับโดยปัจจัยพื้นฐานเองตัวสามารถเองไม่ได้มีอะไรผิดนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มีการเก็งกำไรกันขึ้นมาค่อนข้างเยอะคือขึ้นมาตั้งแต่แบบต่ำกว่า
ครับ อืม ครับ
ยี่สิบ บาทจนขึ้นมาทะลุ
ครับ
ยี่สิบ บาทเหตุหลักๆก็คือไปเก็งกำไรกันในเรื่องของเอาบริษัทลูกเข้าตลาดซึ่งผมคิดว่าประเด็นบวกเนี่ยมันได้หายไปแล้วแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยจะต้องมารับรู้ว่าไอ้รายได้ที่เคยจะได้รับในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่นิ่งนะครับเนื่องจากว่ามีประเด็นเรื่องการเมืองการประมงประมูลงานรัฐของรัฐบาลงานวางระบบเองมันก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับมันก็อาจจะเป็นปัจจัยลบที่กดดันตัวสามารถได้อยู่เพราะฉะนั้น
ครับ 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 ครับ
ถ้ามองในในแง่แล้วเราเราผมคิดว่าเรามาตั้งรับแถวต่ำกว่า ยี่สิบ แถว สิบเก้าจุดแปด ดีกว่าหรือว่าแถวประมาณ
ครับ
สิบเก้า จุดสาม ลงมาจะจะน่าจะเป็นจุดรับที่ปลอดภัยมากกว่านะครับสำหรับการรับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ามันพลิกโผนะครับแล้วทะลุ ยี่สิบจุดหก ไปเนี่ยเราก็อาจจะ follow buy ได้นะครับสำหรับสำหรับตัวตัวนี้นะครับ
ครับ ด้านบนเหลือเยอะไหมฮะ
ด้านบนก็น่าจะอยู่ประมาณจริงๆ ราคาพื้นฐานเราให้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับยี่สิบสาม
ครับ
ยี่สิบสี่ บาทนะครับก็อาจจะอยู่แถวๆตรงแนวต้านข้างบนแถวนั้นนะครับ
ครับ เอาละครับพูดกันมาเยอะวิเคราะห์กันเป็นรายตัวแล้ว
ครับ
ฉะนั้นช่วงนี้เองกลยุทธ์ในการปรับพอร์ตทำยังไงดีฮะ
อืม ครับ ช่วงนี้ถ้าใครไม่มีก็ใจเย็นๆอ่าก็จะ
<laughs> ใครไม่มีใจเย็นๆเลยนะฮะ
อ่าใครไม่มีก็ใจเย็นๆผมคิดว่าตลาดหุ้นเองน่าจะมีโอกาสในการที่จะปรับฐานลงมาให้เราได้ซื้อของในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป
ครับ ครับ
ส่วนใครที่มีหุ้นอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องยินดีกับท่านด้วยถ้าว่าท่านมีหุ้นในระดับราคาที่ค่อนข้างต่ำ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่ได้เป็นนักลงทุนสไตล์ value investor เหมือนผม ไม่ได้แบบถือยาวๆกันข้ามชีวิตอะไรเนี่ย
ครับ
กาจะทยอยขายทำกำไรได้ในช่วงนี้ โดยเฉพาะแนวที่ขึ้นไป พันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปหรือว่าถ้าหลุด
ครับ
พันสี่ร้อย ลงมาเนี่ยถ้ามีกำไรก็อยากจะให้ทยอยขายลงมา แล้วก็ลดพอร์ตถือเงินสดเอาไว้เพื่อที่จะรับในแถวดัชนีต่ำกว่า พันสามร้อยแปดสิบ หรือแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
ครับ
จุดตรงนั้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้เวลาจะเล่น
ครับ
gap เนี่ยก็ดูนิดนึงนะครับ แนวต้านอยู่ที่แถวประมาณที่เราคุยไปเมื่อกี้นี้ พันสี่ร้อยยี่สิบ
ครับ
ถ้ารู้ได้ก็คือแนวต้านอีกถัดไป พันสี่ร้อยสามสิบสี่ เล่น gap ด้วยความระมัดระวังสำหรับคนที่จะเก็งกำไร
ครับ
แล้วก็เลือกหุ้นดูเป็นหุ้นหลายตัวที่มีประเด็นของการเก็งกำไรจริงๆอย่างถ้าผมจะแนะนำเนี่ยผมก็จะมีสมบูรณ์แอดวานซ์ที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการฟื้นตัวนะครับมีซีเฟรชที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของกุ้งที่โลกกุ้งได้หมดไปแล้วก็จะเปลี่ยนจากกำไรมาเป็นขาดทุนก็เลือกพยายามจะเลือกตัวที่มีประเด็นเหล่านี้ในการเก็งกำไรนะครับ
ครับ ครับ จะดีกว่านะฮะ
ใช่ครับผม
ครับเอาละครับนี่ก็เป็นภาพรวมในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในภาคเช้าแบบนี้ที่เรามาเห็นภาพรวมนะครับจากทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยที่มาฝากคุณผู้ชมกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณกวีชูกิจเกษมนะครับรองกรรมการผู้จัดการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับ Stop Loss แล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในภาคบ่ายก่อนที่จะมีการเปิดตลาดในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาอีกครั้งเดี๋ยววันนี้ติดตามได้กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับช่วงนี้เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ